สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ร้อยหลักคิดสู่อิสรภาพทางการเงิน PODCAT นะครับ จาก The Trainer-Man นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ สิบ นะฮะ แล้วก็เป็นหลักการที่ แปด ละที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะครับ ซึ่งตัวที่เราจะเป็นหัวข้อที่เราจะพูดกันวันนี้คือเรื่องของพูดดีเข้าไว้นะครับโดยวันนี้แน่นอนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันจริงนะครับ แล้วก็ได้มีคำพูดของคนคนหนึ่งนะครับ มาฝากกันนะฮะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้แหละนะครับ เป็นของคุณมาโฮนี่นะครับมิวนะครับตัวมาโฮนี่มิวนะครับ เคยกล่าวไว้ว่านะครับ ผมบอกคนข้างกายผมเสมอว่า ถ้าผมพูดไม่ดีเมื่อใดให้ทักด้วย ผมไม่อยากเป็นคนล้มเหลวนะครับ โอ้สั้นๆนะครับ นี่ความหมายตัวนี้ฮาร์มอนตัว มาโฮนี่เนี่ยนะครับเขาอยากบอกประมาณว่าบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับเขาอาจจะทำอะไรผิดพลาดหรือพูดอะไรที่ไม่ดีออกไปนะครับ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นนะฮะบางครั้งก็อาจจะไม่รู้ตัว จึงเป็นเหตุผลที่เขาอยากให้คนที่รู้ว่าเขาพูดไม่ถูกพูดไม่ดีนะครับ เตือนเขาด้วย เพราะเขารู้อยู่เสมอครับว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะครับ หรือมี connection ที่ดีเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีเรื่องของคำพูดที่ดีทั้งต่อตัวเองและคนอื่นนะครับ คนที่พูดไม่ดีนะครับ ฟังแล้วไม่ค่อยลื่นหูเนี่ยก็จะนำไปสู่เรื่องของความล้มเหลวนะครับ ในเรื่องของธุรกิจการงานและก็การเงินนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าบางครั้งบางทีเราจะเห็นเนาะในสิ่งที่ฮาร์โมนีพูดเนี่ยมันคือความจริงนะครับ แล้วก็เป็นคำพูดสั้นๆที่เราสามารถคิดตามได้นะฮะแต่เราจะเห็นว่าณปัจจุบันนะครับ คนที่พูดได้ง่ายและกันว่าปากไม่ดีนะครับ ก็มีคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะ แต่โปรดจับตาดูนะฮะคนพวกนี้ให้ดีนะครับว่าอยู่ได้นานหรือเปล่า เพราะคนส่วนใหญ่นะครับที่ปากไม่ดีไม่ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยมีคนชอบนะครับ โดยเฉพาะผู้บริหารนะฮะถ้าเป็นคนที่หงุดหงิดนะครับ ก็จะตกกระป๋องโดยเร็วนะครับ แล้วก็ลูกน้องก็จะไม่ค่อยอยากให้ความร่วมมือนะครับยกเว้นว่าคุณจะไปกดขี่เขานะครับ สู้คนที่พูดดีนะครับ เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ไม่ได้ บางครั้งบางทีก็จะไม่ได้ดังเปี้ยงป้างภายในวันสองวันนะฮะ แต่ก็ดังนานนะครับ ทำเงินได้นานแล้วก็มีคนรักคนชอบ เอ่อผมเปรียบเทียบว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เราพูดถึงการดังด้วยคำพูดที่ไม่ดีมีเยอะนะฮะ ณ ปัจจุบันสังคมโซเชียลเนี่ยนะครับ คนบางคนพูด พูดจาไม่ค่อยน่าฟัง แต่ก็มีคนติดตามถูกไหมฮะ เยอะใช่ไหม แต่ว่าบางครั้งบางทีมันเป็นกระแสพอหายกระแสปั๊บคนพวกนี้ก็ค่อยๆกระแสตกลงไปนะครับ เพราะมีอย่างอื่นเข้ามาแทรก เห็นไหมฮะ แล้วคนบางคนฟังไปบ่อยๆปั๊บเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเยอะเกินไปเขาก็ไปครับ หยุดติดตามหยุดให้การสนับสนุนนะครับ บางครั้งบางทีเราจะได้ยินคำนี้ครับว่าคนพูดดีเนี่ยเป็นศรีแก่ตัวนะครับ ไปไหนมาไหนคนก็รัก ขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะมีการมีคนมาช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับ ซึ่งคนที่อัธยาศัยดีก็มีผลต่อการดำเนินธุรกิจนะครับ หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันเองนะครับ ลองคิดดูครับว่าถ้าคุณเปิดร้านนะครับอาหารเนี่ยถ้าคุณปากไม่หวานเอาง่ายๆว่าปากไม่ดีเลยแหละนะครับ ปากปีจอเนี่ยนะฮะลูกค้าก็ไม่อยากแวะมาเฮ้ยแต่บางคนก็มีนะบางร้านก็มีนะครับ ลูกค้านี่ด่ากราดแม่ค้านี่ด่ากราดเลยนะครับ แต่โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับว่าก็จะมีคนที่สนับสนุนอยู่ช่วงหนึ่ง เอ่อหลายๆครั้งเองนะครับคนกลุ่มนี้พอเขาลืมว่า limit เขาควรอยู่เท่าไหร่แล้วพูดไปแล้วไปโดนลูกค้าบางคนแล้วลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ย โอเค limit ปกติเธอพูดแบบคำไม่สุภาพปกติรับได้แต่พอไปพอมาอาจจะมีว่าเออด่าลูกค้าว่าโง่ว่านั่นว่านี่บ้างถูกไหมครับสุดท้ายเอ้ยมันไปกระทบจิตใจเขาแล้วเขารู้สึกไม่ดีเกิดเป็นดราม่าขึ้นแล้วตอนนี้พอเกิดดราม่าขึ้นหนึ่งครั้งเองครับโซเชียลออกเต็มเลยนะฮะและแน่นอนครับ คนส่วนใหญ่ก็พร้อมที่จะตึมได้นะฮะคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันไม่ลื่นหูอยู่แล้วถูกไหมฮะ อันคุณก็รุ่งเร็วก็ดับเร็วได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าคุณเป็นนักลงทุนนะครับเป็นนักที่ร่วมธุรกิจแล้วคุณเอาแต่ด่าลูกน้องดูถูกบริษัทอื่นเนี่ยนะฮะบอกเลยครับก็ไม่มีใครอยากร่วมงานกับคุณแน่นอน ซึ่งเรามักจะเห็นนะครับว่า คนที่ปากหวานเนี่ยนะครับก็จะรุ่งแล้วก็รุ่งแบบต่อเนื่องนะฮะในธุรกิจในการงานเพราะจะมีคนคบหาแล้วก็มี connection ที่เพิ่มขึ้น ถูกไหมครับ ดังนั้นนะฮะถ้าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับหรืออยากรวยเนี่ยนะครับรีบสำรวจตัวเองก่อนเลยครับว่าคุณเป็นคนพูดจาปากปีจอหรือเปล่านะฮะ ปีจอแล้วปีจอแบบไม่รับประทานด้วยนะครับคุณชอบตำหนิหรือเปล่านะครับเป็นคนช่างติคนอื่นนะครับทุกสารทิศหรือเปล่า นะฮะวิธีเช็คสภาพก็ทำได้ง่ายครับคือการเดินเข้าไปเลยครับถามคนรอบตัวคุณนะครับให้เขาบอกเลยครับว่า เขาเห็นอะไรนะครับเออเวลาที่เราพูดเนี่ยนะฮะเออเธอว่าเราพูดเนี่ยมันรู้สึกดีหรือไม่ดีนะว่าเราพูดบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพูดไม่ตรงหรือเปล่านะครับพูดไม่เอ่อเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเตือนเราหน่อยซินะครับแล้วก็เอาข้อมูลที่ได้จากคนอื่นๆครับผมเชื่อว่าคนรอบข้างนะถ้าเขาหวังดีกับคุณจริงๆนะครับ เขาก็จะบอกคุณนี่ครับเออมันมีตรงนี้นะตรงนั้นนะตรงนี้นะกับคนที่สองคือถ้าคุณไปถามเขาคุณจะได้เออคำพูดที่เกินจริงไปนิดนึงนะครับคือคนที่อาจจะไม่ชอบคุณอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาข้อมูลนั้นมากลั่นกรองให้ดีครับแล้วก็มาปรับปรุงตนเองนะครับ หรือไม่ก็ง่ายสุดครับไปสังเกตตัวเองเลยนะครับว่าเวลาที่เราพูดกับคนอื่นเนี่ยนะฮะเราพูดดีหรือพูดไม่ดีมากกว่ากัน สังเกตง่ายๆนะครับว่า ถ้าเราทักเพื่อนเอาแบบเพื่อนเลเวลธรรมดานะผมไม่แนะนำเพื่อนสนิทละกันเพราะเพื่อนสนิทบางครั้งบางทีรับกันได้ถูกไหมครับเพราะเพื่อนสนิทกันมากๆนะแต่บางทีเพื่อนสนิทก็ไม่ใช่ว่าจะรับ ความรุนแรงหรือคำพูดอะไรได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าวันนี้คุณไปเจอเพื่อนนะครับระดับเลเวลธรรมดาเลยคุณบอกอ้าวไปไหนมานะครับทำไมวันนี้ดูสดชื่นจังซึ่งเราเห็นเขาแบบเฮ้ยทูแล้วก็กินเยอะขึ้นนะครับก็มีนะฮะมีนวลมากขึ้นคืออ้วนนั่นแหละนะแต่เราเลือกที่จะพูดว่าเออไปดูสดชื่นจังเขากินเยอะไงเขาได้ดูมีความสุขกับการกินกับอันที่สองฮะเราเลือกบอกเขาว่าอ้าวทำอะไรมาทำไมอ้วนจัง อ้วนขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ระหว่าง verb แรกกับ verb สอง verb ไหนดูดีกันนะ ถ้าถ้าเราไม่เอาเนาะเราเราเอาแบบเราเป็นมาตรฐานผมเชื่อว่า verb แรกโอเคกว่า บางคนบอกเฮ้ย verb สองนี่มันตรงๆนะไม่ต้องอ้อมค้อมนะฮะผมเชื่อนะบางคนบอกชอบคนตรงๆแต่ผมเชื่อคุณไม่ชอบคนตรงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะถ้าคุณเอาคนตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมเชื่อคนไม่มีครับมันมันยากมากที่คนจะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะสูงคุณจะมีนิสัยที่ perfect ที่คนจะไม่มีอะไรให้ติเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับมันจะมีจุดที่ติแล้วถ้าคุณไปเจอคนที่ตรงแบบพูดทุกอย่างออกมาหมด ผมเชื่อคุณก็ไม่ชอบถูกไหมฮะผู้หญิงบอกชอบคนตรงนะพูดไงที่งั้นพอเขาพูดไม่สวย ขี้เหร่ดำอ้วนอย่างเงี้ยไม่ดีละมาแค่ไหนสักคำหนึ่งนะครับผู้หญิงก็ไม่โอเคแล้วถูกไหม นั่นแหละครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะพูดในสิ่งที่เป็นจุดดีดีกว่านะครับซึ่งการพูดเนี่ย ให้เราสะดวกนะครับในการค้าขายนะครับการติดต่อการค้านะครับการเป็นนายทุนอ่าการหานายทุนมาร่วมหุ้นนะครับหรือธนาคารเนี่ย ตรงๆนะผมว่าธนาคารเองนะครับถ้าคุณจะเข้าไปหาธนาคารแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณเป็นคนพูดจาเพราะไพเราะเพราะพริ้งเป็นพูดจาเออให้เกียรติเป็นพูดจาเอาง่ายๆว่าเออยอในจุดเด่นๆเขาซะหน่อยนะครับถ้าวันนี้ธนาคารมีสองคนอ่ะคุณอาจจะ drop ไปอีกคนนึงหน่อยผมเชื่อไหมฮะว่า statement คุณอาจจะ drop ไปอีกคนนึงที่น่าจะให้แต่คนนั้นน่ะปากไม่ดีแต่คุณน่ะปากดีพูดเพราะบางทีคือหมายถึงพูดเพราะพูดแล้วฟังลื่นหูนะครับเขาก็น่าจะให้สินเชื่อกับคุณมากกว่า ผมเชื่อนะว่าบางครั้งบางทีมันจะมีเรื่องของความรู้สึกดีหรือความเสน่หาในการให้สินเชื่อด้วยนะฮะถ้าต้องพิจารณาสองคนด้วยกัน ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าลองดูว่าบางครั้งบางทีเราเจอลูกค้าถูกไหมที่แบบเฮ้ยมั่นใจมีเงินจ่ายแน่นอนแต่แต่ไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารที่เป็นคนออกสินเชื่อรู้สึกไม่ดีเขาเขาเขาไม่อยากให้เขากู้ถูกไหมฮะ นะครับ จะประมาณนั้นนะนะเปรียบเทียบไม่ง่ายครับว่าวันนี้เหมือนกับว่าเราจะไปเก็บไปเก็บผลไม้นะครับจากบ้านบ้านหนึ่งถ้าวันนี้คุณพูดไปเพราะนะฮะคุณพูดไม่ดีเลยคุณบอก ลุงขอเก็บต้นไม้ไอ้เก็บผลไม้ได้ไหม เนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะลุงก็แก่แล้วจะหวงของไว้ทำไมขอกินหน่อยได้ปะเนี่ยเก็บไม่กี่ผลหรอกนิดเดียวเอง คนนักแข้งไม่ร่วงหรอกรู้สึกไงครับผมมันรู้สึกแย่กับคนที่สองหนึ่งเข้ามา ลุงครับขอ ผมขอเก็บต้นไม้หน่อยเออเก็บผลไม้หน่อยได้ไหมฮะพอดีว่าอยากจะกินสักผลสองผลเห็นมันน่ากินดีครับไม่เยอะหรอกครับลุง ถ้าลุงไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคผมว่าถ้าสมมติลุงไม่ได้เป็นคนหวงของจนเกินไปอ่ะคนที่สองก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเรามันน่าจะมีโอกาสที่จะได้เก็บมากกว่าคนแรก ถูกไหมนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราพูดดีกับเขาเนี่ยนะครับก็เขาก็จะเป็นครับยอมรับเราถูกไหมแล้วก็ให้เรา เก็บผลไม้ได้นะครับ อ่า สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับคุณต้องพูดจาในเชิงเอาใจไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามนะครับวิธีที่ดีที่สุดคือ คุณอาจจะมองเห็นเขาเป็น กระดาษสีดำ นะฮะโอ้โหจุดเต็มเลยนะฮะจุดเต็มเลย ไม่ไม่กระดาษสีดำกระดาษที่มีจุดเยอะๆเทียบจุดขาวแทบจะน้อยแม่แต่คุณต้องไปโฟกัสหาจุดขาวเขาสักจุดให้เจอ แล้วพูดถึงจุดขาวเขาเป็นหลักครับ อย่าพยายามเอาจุดด้อยนะครับจุดเสียของคนนั้นมาพูดมาล้อเลียนนะครับให้สนุกปากการล้อเลียนบางครั้งเอ่อ ล้อเลียนเอาตรงๆนะบางครั้งมันก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณล้อเลียนในจุดจุดเดิมบ่อยจนเกินไปเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาจะเก็บเป็นแค้นฝังหุ่นนะครับไว้ลึกๆในใจเก็บเป็นความแค้นว่าคุณเนี่ยเอ้ยเคย ล้อเลียนตรงนี้เขาซึ่งมันก็ทำให้เรากลายว่าเราจะสร้างมิตรกลายเป็นสร้างศัตรูนะครับอันนี้ไม่ work นะครับ ซึ่งหากคุณนะครับอีกอันหนึ่งคือหากคุณจำเป็นต้องปฏิเสธนะครับก็ ให้เลือกปฏิเสธแบบนุ่มนวลนะครับอย่าปล่อยให้คำพูดหรืออะไรที่ไม่ดีนะครับโดยจากปากเด็ดขาดนะครับเช่นถ้ามีคนมาขอยืมเงินคุณนะครับหากคุณไม่สะดวกให้ยืมก็บอกเขาไปเลยครับว่าช่วงนี้ก็ไม่สะดวกครับต้องต้องขอโทษด้วยเนาะขออภัยด้วยนะครับกับอันที่สองคือไม่มี เข้าใจว่าไม่มี นะมียืมทำไมนี่ไม่มีอยู่ รู้สึกไงครับ บางครั้งบางทีเขาก็เดือดร้อนจริงแหละเขามายืมเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะได้หรอกแต่เขารู้สึกแย่แบบเราไหมครับแย่ทันทีเลยถูกไหม แค้นฝังหุ่นอีกแล้วถูกไหมครับ อีกอันหนึ่งนะครับประเด็นหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญเลยคือว่าการใช้น้ำเสียง คือบางครั้งบางทีเราใช้น้ำเสียงที่พูดเหมือนกันนะคำพูดเดียวกันเลยเราใช้น้ำเสียงที่ต่างกันปั๊บความรู้สึกของคนที่รับสารเนี่ย แตกต่างเลยนะครับ อ่าสมมติว่าเราพูดได้ง่ายแค่คำตัวนี้ก็ได้ที่ยืมเงิน คันหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงหนักหน่อยไม่มี จะมายืมทำไมอ่ะ เข้าใจปะไม่มีไม่มีตอนนี้ก็ไม่มีอยู่ ขอโทษเข้าใจได้ยังอย่างเงี้ย อันนี้หนึ่งครับอันนี้สอง ไม่มีครับเราตอนนี้ช่วงนี้ไม่มีเลย แล้วก็ไม่ได้มีเงินให้ยืมด้วย เออต้องขอโทษด้วยนะเห็นไหมครับ คำพูดใครใกล้เคียงกันนะผมอาจจะไม่พูดเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่คำพูดบริบทมันคือคำใกล้เคียงกันคล้ายๆกันเลย แต่ความรู้สึกของคนฟังต่างกันโดยสิ้นเชิง หลายคนเองพลาดตรงนี้ครับพลาดตรงนี้ที่เข้าใจว่าการพูดตรง แต่คุณใส่น้ำเสียงกระโชกโฮกฮากไปคุณบอกว่าคุณ พูดตรงๆ แต่คนฟังเขาไม่ตรงด้วยเพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณกำลังดูถูกคุณกำลังใช้น้ำเสียงในการข่มเขา เห็นไหมฮะ แต่ถ้าคุณปรับโทนเสียงให้อยู่ในเสียงแบบปกติเสียงนุ่มๆหน่อย คนฟังจะรู้สึกลื่นหูแล้วรู้สึกถึงความเออไม่มีจริงใจจริงๆถูกไหมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับนิดนึงนะครับพอเออคนฟังเขาจะไม่รู้สึกเป็นแค้นฝังหุ่นเราเออแสดงว่าคงไม่มีจริงๆแหละ เออไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากค่ะอย่างนี้เห็นไหมครับเขาก็จะรู้สึกไม่ไม่ไม่ใช่ไหมแต่คุณเหมือนถ้าคุณใช้น้ำเสียงปั๊บกระโชกโคกฮากเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณดูถูกคุณกำลังด่าเขาอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับสำคัญคือทุกครั้งที่จะพูดกับใครแล้วคุณใช้น้ำเสียง คิดสักนิดนึงดูซิว่าเอ๊ะเราจะพูดดังไปไหมนะครับถ้าคุณไม่ใช่คนหูตึงนะฮะ เช็คน้ำเสียงคุณด้วยว่าเฮ้ยเราพูดดังไปหรือเปล่า ถ้าคุณปรับวอลลุ่มให้เป็นปกติได้นะครับบอกเลยฮะว่ามันจะทำให้คุณซอฟต์มากขึ้นหลายๆคนเองนะครับ พูดไม่ผิดหรอกแต่น้ำเสียงผิดโดยเฉพาะเด็กที่บางครั้งอาจจะพูดกับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ คือเราก็ไม่ได้ตั้งใจแต่เราพูดดังไปหน่อยเสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกเออแย่รู้สึกไม่ดีกับเราได้นะครับมันก็ต้องรู้เรื่องของน้ำเสียงนิดนึงนะครับบางทีเราอยากพูดนะฮะแต่ใช้น้ำเสียงปกติคนฟังจะรู้สึกดีกว่านะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับว่า นิสัยในการพูดดีนะครับเข้าไว้เนี่ยนะฮะสำคัญมากนะครับซึ่งมันสำคัญขนาดไหนนะครับมันเป็นนิสัยที่เป็นแม่เหล็กนะครับดึงดูดนะครับให้คนต่างๆนี้แวะเวียนเข้ามาหาคุณนะฮะอยากให้ ขันเอ่ออยากให้ใครเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยนะครับการพูดดีก็จะดึงดูดคนคนนึงเข้ามานะครับยิ่งพูดดีและจริงใจด้วยนะครับกับคนไม่ว่าจะเป็นมิตรเป็นศัตรูเนี่ยนะฮะ หรือแม้แต่คนไม่รู้จักนะครับ ไม่แน่นะฮะว่าไอ้คนพวกนี้นะครับจะอาจจะมาเป็นลูกค้าคุณก็ได้การพูดดีกับมิตรหรือคนไม่รู้จักเนี่ยนะครับอย่างน้อยมิตรถ้า ถ้าเป็นมิตรแล้วเราพูดดีกับมิตรเอ้ยมิตรก็ยิ่งจะเป็นมิตรกับเราบวกเข้าไปอีกศัตรูถ้าเราพูดดีกับศัตรูนะครับ หรือ คนที่ปองร้ายเราเนี่ยอย่างน้อยเขาก็อาจจะรู้สึกดีมาอ่ะลดความเป็นศัตรูลงนิดนึงหรือบางครั้งบางทีอาจจะเปลี่ยนศัตรูมาเป็นมิตรก็ได้ และพูดดีกับคนรอบข้างครับถ้าคุณพูดดีคนรอบข้างได้คุณใช้น้ำเสียงปกติได้คุณเลือกคำที่เหมาะสมได้นะฮะ เหมาะสมนะครับได้เนี่ยบอกเลยครับว่าคุณก็จะทำให้เป็นครับคนรอบข้างรู้สึกเฮ้ยรู้สึกดีกับคุณ connection กับคุณคุณก็จะมี connection ต่อไปครับทำให้เป็นครับเออเข้าหาใครใครก็ชอบแล้วก็คนอื่นก็จะสนับสนุนคุณเช่นเขาอาจจะแนะนำคุณให้คนอื่นรู้จักด้วยว่าเออคนเนี้ยพูดเพราะน่าทำธุรกิจด้วยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นกลับไปเช็คตัวเองนะครับว่าเออเรามีจุดไหนเรามีผลกับน้ำเสียงไหมเรามีเรื่องของการพูดเออล้อเลียนเขาเกินไปไหมเรามีเรื่องของการพูดเอ่อไม่ค่อยดีหรือพูดตรงจนเกินไปไหมนะครับผมก็ต้องปรับปรับก็คือหนึ่งเลยครับถ้าคุณพูดนะครับกระโชกโฮกฮากก็ลดวอลลุ่มลงนะฮะถ้าคุณพูดล้อเลียนก็ อย่าล้อเลียนบ่อยในเรื่องเดิมๆนะครับก็เป็นไปได้อย่าล้อเลียนนะดีที่สุดโอเคไหมครับแล้วก็หัดพูดนะครับดีกับคนอื่นดีกว่าค่อยๆปรับตัวเองนะครับเชื่อว่าทุกคนจะทำได้นะครับใครที่สามารถทำได้ข้อหนึ่งถึงข้อแปดเนี่ยถือว่าเยี่ยมนะฮะผมกดไลค์ให้เลยนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับนะครับเชื่อว่าทุกคนทำได้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเดี๋ยว อี พี นี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากหนึ่งคือกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนๆนะครับมาฟังซีรีส์ตัวนี้กันด้วยนะครับติดตามกัน อี พี หน้าแล้วเจอกันมากๆครับ พรุ่งนี้ขอบคุณครับ